โอ้ยอยากโดนซองกันหัวเหรอครับโทษที เอ้าเอาตายแล้วเหรอ
นัดเดียวเองนะ
เอาตายแล้วเหรอเอ้า โอ้ยอยากโดนซองกันหัวเหรอครับโทษที มันเล่นซองแต่มันสู้สไนระยะใกล้ผมไม่ได้ก็คิดดูละกัน
อืม
ใส่หัวขี้รถทรงพลังเหรอครับโทษที
ครับพี่มานี่มาบนแล้วมาบนแล้ว ว่าจะไม่ให้ทำก็ไม่ได้ติด
สวย
เอายิงหัวครับ
จะตั้งตลาด
โอ้ เอา
ไม่พี่ผมแค่ เขาหัวอะไรไปนึงพี่อ่ะตัวหัวพี่
ยาก่อน เอาเลยพี่ผมให้ตัวเดียว
ตัวอยู่หลังหนูดิพี่เมื่อกี้
<laughs> ไม่ได้จ่อนาน
มันแต่หลังจริง
เฮ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัวไอ้หมาเหลือสองตัว หมาเหลือสองตัวหมา ระเบิดระเบิดหมา สวย สุดยอดครับทุกคน